บ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งชานชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถตรวจและมาเที่ยววังตรลานขณะขึ้นลงจากขบวนรถและตรวตรวจสอบิของสัมภาระของท่านที่เรียบร้อยสอนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตรวจเที่ยวสถานีบ้านโป่งในชานชลาที่เด็นขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่เป็นเสด็สองว่าทางสถานีสุดไหนตัวรถสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขอความปรารถนาผู้โดยสาทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณปัญญดค่ะขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเพื่อจากท่าอัดจะได้รับอันตรายไายแรงไห้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโปกไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสารายาสถานีบางบรุงเป็นสถานีต่อไปตามลําดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ เกิดองราอยคนเลว่าตกกันเรียกรอยจะเปลี่ยนขวาไปกลางลํา